คือสร้าง เม็ดสีขึ้นมาปกป้องผิวเรา ให้เรามีผิวที่อาจจะไม่สวยไม่สม่ำเสมอผิวเรายังดูเหมือนเปิดไฟด้วย สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากห้องเรียนความงามค่ะ วันนี้ เห็นแดด แรงๆแบบบ้านเราแล้วเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะ นึกถึงสาวๆที่กลัวนะคะ ผิวเสียผิวคล้ำผิวดำเนี่ย เรา ประเทศเราเนี่ยนะคะก็มีแต่แดดตลอดเวลาเลยก็มีความร้อนตลอดเวลา แล้วแน่นอนอยู่แล้วว่าเราทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็กลัวที่จะมีผิวคล้ำแล้วก็จะมีผิวเสียใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเรารู้ไหมเอ่ยว่าการที่เรามีผิวคล้ำแล้วการที่เรามีผิวที่ดำมีกระฝ้าจุดด่างดำมันเกิดขึ้นจากอะไร วันนี้บุ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะ การที่เรามีกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ มันเกิดขึ้นจากเซลล์ชนิดหนึ่งในผิวเราที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะคะ เมลาโนไซต์เนี่ยนะอยู่ในผิวเราจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบมือแบบนี้เลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วอะค่ะ เวลาที่ผิวเราเนี่ยนะคะ ถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบของผิวนะคะ หรือแม้จะเป็นแสงแดด หรือแม้กระทั่งความร้อนนะคะ เมลาโนไซต์ตัวนี้นะคะ มันจะมีหน้าที่ปกป้องผิวเราจากการถูกทำร้ายค่ะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผิวเรารับสัญญาณว่าถูกทำร้ายแล้วตัวเมลาโนไซต์ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะทำหน้าที่ก็คือสร้าง เม็ดสีขึ้นมาปกป้องผิวเรานะคะ โดยการที่เขาจะสร้างเริ่มต้นสร้างตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ นะคะ สร้างเม็ดสีเมลานีนมาเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเม็ดสีเมลานีนเนี่ยนะคะ ส่งค่อยๆส่งผ่านตัวแขนที่เรียกว่าเดนไดรต์ของเมลาโนไซต์ไปนะคะ แล้วก็เอาเม็ดเมลาโนไซต์เนี่ยนะคะไปตกที่เซลล์ผิวค่ะ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ที่เซลล์ผิวของเราเนี่ยนะคะ มีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเอาจุดด่างดำที่สร้างจากตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาปุ๊บอยู่บนผิวเราให้เราเห็นเลย แล้วการที่เมลาโนไซต์จะสร้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผิวเราจะโดนแสงแดดเท่านั้นนะคะ แต่รวมไปถึงการอักเสบของผิวด้วยสังเกตไหมคะ เวลาที่เรามีสิวนะคะ เราอาจจะไม่ทันแกะเลย แค่สิวเราอักเสบเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นพอสิวหายไปปุ๊บมันก็จะเกิดรอยแดงหรือรอยดำก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน อย่างพี่ปุ๊กเนี่ยพี่ปุ๊กเป็นคนผิวขาวมากเลย ฉะนั้นเวลาพี่ปุ๊กสิวหายนะคะเราก็จะเห็นพี่ปุ๊กเป็นรอยแดงนั่นเอง หรืออาจบางคนก็อาจจะเป็นจุดด่างดำขึ้นมา นั่นคือเกิดจากเมลาโนไซต์ทั้งสิ้น นะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามหรือความขาวกระจ่างของใบหน้า อย่าลืมนะคะว่าตัวเมลาโนไซต์หรือตัวเมลานินที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อจะปกป้องผิวเรานะคะ แต่บังเอิญว่าเขาเนี่ยทำให้เรามีผิวที่อาจจะไม่สวยไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มีรอยตำหนินั่นเอง ฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะมาทำหน้าที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับผิวที่ขาวใสเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าเขาจะไปยับยั้งการกำเนิดหรือการสร้างเมลาโนไซต์แล้วการสร้างเมลาโนไซต์เนี่ยนะคะมันมีหลายขั้นตอน ฉะนั้นการไปยับยั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์ต้องแน่ใจได้ว่าผลิตภัณฑ์มีความสามารถในการที่จะยับยั้งตั้งแต่ต้นกำเนิดนะคะ การส่งผ่านเมลาโนไซต์ต่างๆไปที่ สู่เซลล์ผิวนั่นเองนะแล้วเขาจะสามต้องสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์ที่ทำหน้าที่แค่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเอาเอาเซลล์ผิวที่มีกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยให้หลุดหายไปแต่ถ้าข้างล่างเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่นะคะมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยที่จะทำให้ผิวเราขาวขึ้นในอนาคตมันก็จะเห็นแค่ ช่วงแรกเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเราต้องแน่ใจได้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ทำหน้าที่นี้นะคะแล้วนอกจากนั้นค่ะในผลการวิจัยที่พี่ปุ๊กรู้จักมานะคะนอกจากที่มีการเกิดกระฝ้าจุดด่างดำเกิดจากตัวเมลาโนไซต์แล้วนะคะมีอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความหมองคล้ำแล้วก็ไม่เปล่งปลั่งกระจ่างใสแม้กระทั่งเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ยับยั้งเม็ดสีเมลานินแล้วก็ตามนะคะเขาบอกว่า จากการวิจัยพบว่าเวลาที่ผิวเราเนี่ยนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกมลภาวะต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเรียกนะคล้ายๆแบตเตอรี่ของเซลล์เขาเรียกว่าไมโทคอนเดรียตัวเนี้ยมันลดพลังงานลงพอพลังงานมันวูบดับลงมันเหมือนกับอยู่ดีๆบ้านเราไฟดับค่ะ อ่านะคะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระจ่างใสฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่พี่ปุ๊กที่ที่บุ๊กใช้เนี่ยนะคะนอกจากที่เขาจะทำหน้าที่ในเรื่องของดูแลเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำที่เกิดจากเม็ดสีเมลานินแล้วผลัดเซลล์เสื่อมสภาพออกไปแล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะเขายังทำหน้าที่ไปกระตุ้นให้ไมโทคอนเดรียหรือตัวพี่บุ๊กเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้เนอะพันลิ้นพันกันตลอดเลยนะคะหรือตัวแบตเตอรี่ของเซลล์เนี่ยนะคะมีพลังงานมากยิ่งขึ้นฉะนั้นให้นึกถึงตอนที่เวลาเราเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะไฟมันก็จะสว่างขึ้นทันทีเลยฉะนั้นมันก็เหมือนกันค่ะก็คือเมื่อไหร่ที่ตัว แบตเตอรี่ตัวนี้ทำงานหน้าที่ได้ดีเนี่ยไม่ใช่ผิวเราจะขาวกระจ่างอย่างเดียวนะคะผิวเรายังดูเหมือนเปิดไฟด้วยดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาถึงเวลาที่เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัว whitening ของเราเองเนี่ยเราต้องไปพิจารณานิดนึงนะคะว่าเขามีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะและถ้าเกิดสมมติเขาทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเราจะสามารถมีผิวที่กระจ่างใสขึ้น มากๆอย่างที่เราอยากได้นั่นเองอย่างพี่บุ๊กเองเนี่ยเวลาที่พี่บุ๊กใช้ผลิตภัณฑ์ที่บุ๊กใช้อยู่พี่บุ๊กรู้สึกว่าตัวเองขาวอยู่แล้วนะแต่วันไหนที่พี่บุ๊กใช้บุ๊กรู้สึกได้เลยว่าผิวบุ๊กดูเปิดไฟมากๆเลย นะคะและนี่คือเรื่องราวของ การเกิดเม็ดสีเมลานินแบบสั้นๆย่อๆที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ